เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไป เฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ทุกคนครับก็แบบวัยรุ่นทำอุปกรณ์สวัสดีวัยรุ่นทำอุปกรณ์ทุกคนนะครับอยู่กับผมวัยรุ่นทำอุปกรณ์เหมือนกันนะครับแต่เป็นรายใหญ่นะ <laughs> ก็สวัสดีนะครับโอ้ยมีคนดีครับบัง <laughs> เฮ้ยนายจำเราได้เหรอเฮ้ยก็สวัสดีเป็นทางการนะครับอยู่กับผมนะครับ Diw tv นะครับผมมีเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับใน map Blox Fruits นะครับทุกคนเฮ้ยวันนี้นะทุกคนนะผมก็จะมาปลอมเป็นนะครับผมวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะฮะแล้วเราจะมาลองขอผลคนในเซิร์ฟดูนะครับว่าจะมีใครเนี่ยนะครับเอาผลนะหรือเปล่าคลิปนี้นะครับเราจะไม่เรียกว่าผลนะเราจะเรียกว่าอุปกรณ์นะครับทุกคนโอเคมาแต่ว่าในช่องแชร์จะพิมพ์ผลนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไม่รู้เดี๋ยวแม่งก็งงครับว่าอุปกรณ์คืออะไรเดี๋ยวก็มาแม่งส่งให้จริงอีกอันนี้ซวยกันเลยนะครับและใครที่รับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยนะครับโอเคครับไปกันเลยมาเฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอคนนี้ปั่นนะเดี๋ยวเราทักทายก่อนนะครับผมเดี๋ยวผม แถวนี้มีอุปกรณ์ไหม <laughs> เราถามไปแถวนี้มีอุปกรณ์ไหมนะแถวนี้มีอุปกรณ์ไหมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะตอบว่าไงนะมี <laughs> มีด้วยนะแต่มีอุปกรณ์ด้วยนะ มีอุปกรณ์เฉยนะ ไหน <laughs> มีอุปกรณ์ โกธาไหนอุปกรณ์นาย ขอดูอุปกรณ์หน่อยดิ คือแบบบังต้องการอุปกรณ์อ่ะมันอยู่ในตูดผมโอ้ไม่นะนี่ผมพิมพ์ไปนะครับนายพอสุ่มผลหน่อยได้ไหมจะไปทำอุปกรณ์นี่ <laughs> จะเอาไปทำอุปกรณ์นะครับ จะไปทำอุปกรณ์เดี๋ยวดูนะครับว่าคนนี้เขาจะตอบว่าทุกคนไอ้กล้วยแม่งยังเล่นกับเราแม่งฮาดีว่ะไอ้กล้วยเดี๋ยวดูนะไอ้กล้วยตอบว่าไงนะครับไอ้กล้วยสุ่มผลหน่อยดิกล้วยนี่พอสุ่มผลให้หน่อยได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราตอบขำอะไร <laughs> เห็นตัวเรามันน่า <laughs> ขำวัยรุ่นทำไรอ่ะ <laughs> ทำอุปกรณ์นะ <laughs> ทำอุปกรณ์นะครับอ๋อเขาบอกว่าเพิ่งสุ่มผลไปนะครับอ๋อคนนี้เพิ่งสุ่มผลไปไม่เป็นไรนะเฮ้ยทุกคนแต่โคตรปั่นนะทุกคนตลกจริงนะเสพยาใช่ไหมผมไม่ได้เสพผมไม่ได้เสพผมทำอุปกรณ์ <laughs> ผมไม่ได้เสพผมทำอุปกรณ์ทำอุปกรณ์เฉยๆนะมาคิดว่าเราเสพยาได้ไงเนี่ยโอเคทุกคนครับเซิร์ฟนี้นะก็ไม่มีใครสุ่มให้เรานะทุกคนแต่ก็ยังมีพอคนเล่นกับเราฮาๆนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับลองไปอีกเซิร์ฟกันดีกว่านะจะมีคนสุ่มผลให้วัยรุ่นทำอุปกรณ์คนนี้หรือเปล่านะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟไปเจออีกเซิร์ฟครับโอเคครับไปโอเคตอนนี้วัยรุ่นทำอุปกรณ์ก็มาถึงอีกเซิร์ฟแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็มุ่งหน้าไปที่เกาะเดิมไปทุกคนครับคือเกาะลิงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีคนรู้จักวัยรุ่นทำอุปกรณ์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวถ้าแบบมีเราลองแบบให้เขาสุ่มผลให้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะสุ่มผลให้ผมหรือเปล่านะครับลองขอผลดูนะฮัลโหลวัยรุ่นทำอุปกรณ์มาแล้วช่วยสุ่มผลให้ผมหน่อยได้ไหม ฮัลโหล เฮ้ยโอ้ว้าวแรงอย่าทำวัยรุ่นอุปกรณ์เฮ้ย เขาเป็นอะไรเนี่ยครับเขาเป็นอะไรทุกคนผมอยากจะรู้เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรฮะเขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรฮะคือวัยรุ่นทำอุปกรณ์ยังไม่เอาไปถึง ยังมาไม่ถึงไหนเลยคือเขาเอากับผมแล้วใช่ไหมได้เล่นดิผมบอกเลยว่าได้เล่นอุ้ยโดนมาดิมาดิอะไรมาดิมาดิครับเดี๋ยวได้รู้จักวัยรุ่นทำอุปกรณ์โอ้ยแรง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 โอ้ยโพโพโพโอเคครับทุกคนโพนะครับโพอ่ะโพ โพอ่ะโอเคโดนหลบ เกือบตายนะทุกคนครับคือโพแรงมากคนนี้ผมประมาทไม่ได้เลยนะฮะต้องตั้งใจเล่นนะครับผมโอเคโพโพอ่ะโพอ่ะมาดิครับเดี๋ยวได้รู้จักวัยรุ่นทำอุปกรณ์นี่ โอ้โหโพโพเหรอโพเหรอมานี่ที่โพ โพโพโพ มาดิโพ เบ้งนะครับหลบหลบหลบปุ๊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 บ ไปไหนอะครับไปไหนฮะหนีทำไมอยากจะรู้เมื่อกี้เห็นเก่งเมื่อกี้เห็นเก่งเมื่อกี้เห็นเก่งนี่ เมื่อกี้เห็นเก่งนี่อุ้ยอุ้ยหลบหลบครับหลบทันนะทุกคนโอเค ปึ๊บโอ้ไม่โดนนิดเดียวน้องโอ้โคตรงงเลยไม่โดนมา ผมโคตรเบื่อเลยทุกคนไอ้พวกที่แบบว่ามาทำตัวเก่งกับแบบโลกเก่าอะครับผมเข้าใจใช่ปะเข้าใจ feel ใช่ไหมทุกคนคือแบบมันโคตรน่าเบื่อเนาะก็แบบมาทำตัวเก่งกับโลกเก่าอะไรเงี้ยครับก็รู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่นะรู้ทั้งรู้ครับแต่มันก็ยังมาไล่แกงนะพวกนี้มันต้องเจอพวกนี้มันต้องเจอซะหน่อยดูดิหนีโอ้นี่ยังหมาเนี่ยนี่ยังหมาเนี่ยดูดิทุกคนครับดูดิหนีอะหนีเกินหนีเกินหนีเกินหรือเปล่าโอ้ยโอ้ทุกคน skill หมดทุกคนโอ้ไม่งั้นมันตายแล้วผมพลาดนะครับ พลาด skill หมดไม่นะไม่นะโอเคขึ้นไปนะครับโอเคตามผมตามเต็มที่อะผมบอกเลยผมตามอะผมตามอะ ดูดิวัยรุ่นทำอุปกรณ์ไม่โดนโอ้โหไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงผมบอกเลยว่าตามเต็มที่นะครับผมไม่ยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้ผมตามต้องเอามันตายให้ได้ผมตามครับต้องเอามันตายให้ได้มาดิ มาดิโอ้โหทุกคนมันหนีอ่ะหนีทำไมอ่ะน้องหนีทำไมอ่ะเอ้ยเอ็งเก่งไหมอ่ะหนีทำไมอ่ะหนีทำไมอ่ะฮะ หนีทำไมหรอเก่งไม่ใช่หรอเดี๋ยวได้รู้จักวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะมึงเดี๋ยวมึงได้รู้จักวัยรุ่นทำอุปกรณ์นี่เดี๋ยวได้รู้จักนี่ นี่ไงนี่ไง นี่ไงวัยรุ่นทำอุปกรณ์เป็นไงล่ะโดนอย่างเจ็บโดนอย่างเจ็บนี่เฮ้ยมันหนีทุกคนครับทุกคนดูดิมันโคตรป๊อตเลยมันโคตรป๊อตเลยเกินว่าเกินว่าหนีว่าดูดิโอ้โหเป็นไงล่ะเจอวัยรุ่นทำอุปกรณ์ของแท้เจอของจริงเข้าไปครับเป็นไงหนีหนีหางจุกตูดิหนีดิโดนอะไรอ่ะหนีดิอยู่ไปก็ตายใช่ไหมเลยต้องหนีใช่ไหมโอ้โหทุกคนแม่งหนีเกินนะทุกคนดูดิแม่งหนีเกินอ่ะคือผมไล่มันมาก็นานพอสมควรแล้วนะครับผม โอ้ดูดิดูดิทุกคนดูมันหนีแม่งหนีแบบโคตรโคตรน่าสมเพชอ่ะโคตรน่าสมเพชเลยมาดิครับก็มาดิฮะ อะไรมาดิมาดิโอ้โหดูดิทุกคนครับดูดิหนีโอ้โหเมื่อกี้เก่งไงไม่จะมาฆ่าเขาไงใช้โพแต่หนีนะใช้โพแต่หนีดาบเรนโกคูนะยูงงนะงงจัดนะคือผมไม่อยากใช้ skill ตามเขาหมดครับไม่งั้นมันไล่เขาไม่ได้นะครับผมโอเคดูดไม่โดนครับผมยังไงจังหวะนี้เฮ้ยดูดิดูดิจะมาหล่อยเว้ยจะมาหล่อยเว้ยจะมาหล่อยเว้ยเหลี่ยมมาโคตรเหลี่ยมมาโคตรเหลี่ยมทุกคนดูดิโอ้โห หนีอ่ะหนีหนีหนีมานี่มานี่ดิมานี่ดิฮะ มาเคลียร์กันตรงนี้ดิฮะโอ้โหโดนหนวดดำมาช่วยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะช่วยหรือเขาก็หมั่นไส้นี่เหมือนกันนะโอเคครับผม โอเคโอเคมาดิโอเค โอ้แข่งเขาเป้าแข่งเขาเป้า แข่งเขาเป้านี่แข่งเขาเป้านี่น่าใช่นะครับ ดูทรงแล้วน่าใช่นะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรครับทำไม มาผมให้ลุมเลยเอาผมไม่ลงแค่นั้นเนี่ยผมถามแค่นั้นเนี่ยพูดแค่นั้นเนี่ยเอาผมไม่ลงแค่นั้นเนี่ย เอาผมแค่ลงแค่นั้นเนี่ยเอาผมไม่ลงแค่นั้นเนี่ยเอาผมไม่ลงแค่นั้นเนี่ยฮะเอาผมลงหรือเปล่าถามแค่นั้นพอ เอาผมไม่ลงครับ ผมพูดแค่นั้นพอผมไม่ลงครับมาดิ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 ก็มาดิ เอาผมลงก็ เอาลงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ผมอยากให้รู้ไงว่าคุณมาน่าสมเพชคุณมาหนีวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะครับ โอเคแตกหนึ่งทุกคนแตกหนึ่งมาดิมาดิทำไม ทำไมมาดิทำไมเหรอเก่งเหรอฮะเก่งเหรอมาดิครับเก่งเหรอฮะเก่งเหรอ เก่งเหรอทำไมเป็นไงทุกคนครับมันไม่ได้เก่งจริงนะนี่ขนาดโพนะครับโพลุม2-1ไอดิวงงจ้า ลุม2มาดิมาดิมาดิให้ลุมเลยเอาดิผมต่อยอย่างนี้ด้วยมาดิมาดิมาดิเล่นเหลี่ยมกับผมใช่ไหมเล่นเหลี่ยมต้องเจอเหลี่ยมมาดิฮะ มาดิ ตาย ไก่กาลาเล่มาดิครับไก่กาอะไรเล่จังไก่กาอะไรเล่จังมาดิครับผมให้ลุมเลยให้ลุมเลยเอาผมลงหรือเปล่าผมก็พูดแค่นั้นเนี่ย เอาผมไม่ลง ผมพูดแค่นี้พอเอาหนีนะหนีนะ หนีนะหนีนะหนีนะดูดิหนีนะหนีนะหนีนะสมเพศนะสมเพศนะ สมเพศนะสมเพศนะลงน้ำไม่ดิตายดิโอ้โหทุกคนครับชิวเกินชิวนะครับผมชิว ยกโมโหแม่งก่อนนะครับชิวนะครับผมเป็นไงเจอเรื่องอุปกรณ์ครับเรื่องอุปกรณ์นี่จะมาหาผลนะแต่มาเจออย่างนี้ครับไม่ไหวเลย โอเคไอ้นี่ทำไมไอ้นี่ทำไมฮะมาดิถ้าเขาเปิดผมผมเอานะผมอยู่นิ่งๆก่อนถ้าเขาเปิดผมผมเอานะครับ นั่นไงวัยรุ่นทำอุปกรณ์เป็นไงล่ะฮะมานี่ดิ มานี่ดิ เอามานี่ดิอยู่ไหนอะโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะมาดิครับ มาดิครับมาดิครับเดี๋ยวได้รู้จักเดี๋ยวได้รู้จัก เดี๋ยวได้รู้จักเดี๋ยวได้รู้จักวัยรุ่นทำอุปกรณ์เดี๋ยวรู้จักครับมาดิมาดิครับไปไหนจะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับ จะหนีไปไหนครับแตกไปดิแตกไปอีกหนึ่งนะครับผม บาดิเรียกพวกอะไรเรียกพวกอะไร เอาผมลงป้าโอ้มันมากันเต็ม <laughs> ทุกคนครับโอ้โหดูดิมันมากันเป็นกองทัพมันมากันเป็นกองทัพมาเป็นกองทัพเอาผมลงป้าเอาลงก็เอาลงก็มาแค่นั้นเนี่ยเอาลงก็มาก็แค่นั้นเนี่ย เอาลงก็มาก็แค่นั้นเนี่ยนะครับ ก็แค่นั้นเนี่ยมาสิมาสิ มาสิมาสิแค่นั้นแหละมาเอาผมลงก็มาครับโอเค มาสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนจังหวะนี้ยังไงฟินิกเหรอฟินิก ฟินิกเหรอฟินิก รีเลือดเหรอฟินิกครับมาดิรีเลือดเหรอเป็นไงรีเลือดเจ็บนะ <laughs> รีเลือดเจ็บนะฟินิกครับมาดิครับโอ้ยโอ้ยมาสิมาสิเอ้ยทำไมนี่มัน skill แม่นจังวะมัน skill แม่นจังวะ มาดิมาดิมาดิ bye bye อีกหนึ่งตัวครับผมมาดิครับ bye bye บรึมโอเคครับผม หวานรึมหวานรึมโอเคโอ้ยผมโดนเอ้าฮู เอ้ยก็สะใจทุกคนครับดูดิมันลุมยังหมาเลยมันลุมยังหมาเลยโอ้เอาผมไม่ลงครับเป้าเนี่ยโอ้โหวัยรุ่นทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ดูดิทุกคนดูดิมันวิ่งตามกันเป็นหมาเลยโอ้วิ่งตามกันเป็นหมาเลย อดีตเอาของผมคนเดียวอยู่หรือเปล่า ถามแค่นี้แน่ถามแค่นี้แน่เออถามแค่นี้แน่โอ้เจ็บหนึ่งนะผมเจ็บหนึ่งนะเจ็บหนึ่งทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเจ็บหนึ่งนะครับผมต้องทำแบบรีเลือดก่อนนะผมต้องวิ่งหาจังหวะรีเลือดนะครับผมไม่งั้นผมตายนะอ่ะเจ็บหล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 บอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บโอเคโอเคโดนไหม โอเคครับผมคนนี้ แตกไหมแตกไหมโอ้โหไม่แตกครับทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับคนนี้จะตายคนนี้จะตายผมเอาทีละคนนะครับเอาทีละคนผมขอปาเอาไอ้นี่ไปไกลๆก่อนโอเคครับไม่โดนครับผมจังหวะนี้ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลย โอ้โหทุกคนครับ ล่วงครับผม โอ้โหโดนโดนโดนดิเขาช่วยกันเว้ยเขาช่วยกันแต่เอาผมไม่ลงนะไอ้ดิวคนงงเลย ไอ้ดิวคนงงเลย ไอ้ดิวคนงงเลยแตกไหมโอ้ไม่แตกครับทุกคนอีกนิดเดียวครับผมตามไปนี่ก่อนตามไปนี่ก่อนมาดิ อุ้ยโดนโพ โอ้ยก็แตกแต่ผมไม่แตกไงแต่ผมไม่แตกโอเคครับผมถอยครับถอยถอยถอยก่อนทุกคนผมรีเลือดครับรีเลือดโอเค รีเลือดนะฮะถอยมาโอ้กด R ไม่ติดกด R ไม่ติดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนผมโดน ป้าบโอ้โห โดนลุมอะครับทุกคนโอ้โหเป็นไงเป็นไงผมขอเล่ามาก่อนนะครับนี่ลุมยังจะเอาไม่ลงโอ้โหเป็นไงทุกคนครับก็วัยรุ่นทำอุปกรณ์นะครับก็ขอพอไว้แค่นี้ดีกว่านะก็แบบไปแกงเข้าครับมันเหมือนแบบว่า1 <laughs> ลุม2ลุม3แล้วมันก็ตีไป1ลุม3นะครับทุกคนมันก็เกินนะครับโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันนะ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วอะไรก็ถามกูขอถามหน่อยมึงฟันโดนได้ไงก็รอดูคลิปนะครับแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะไปแล้วทุกคนเจอกันครับผม goodbye.